ถามจริง
ทำงานได้แล้วไป น้องไป
เลข10
มาหลามไง โชคดีจาน
เออครับ
โอเคโชคดีนะจาน
114
ทำอะไรบอส
อะไรนะ
ทำอะไรครับ
วันนี้หน่อย
ครับบอส
เกิดอะไรขึ้นวะ
ผมกับมิ้นใช่ไหม
เออ
อืม ผมกับมิ้น ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยครับบอสแต่ผมจะเลิกคุยกับน้องเขาอีกรอบไหมคือเพราะมัน
อ๋อ
อะไรหลายๆอย่างด้วยแหละครับบอสมันจะแบบว่า
มัน ไม่ต้องอะไรหลายๆอย่าง
มันจะพูดยังไงดีอะมันผมไม่
คนที่โดนมันกลับมาใช่ไหม
ไม่ใช่เขากลับมาบอสเมื่อคือเมื่อวานอะผมต้องเล่าโหยาวมากบอสฟังแป๊บนึงแล้วกัน
อ่าฮะ
โหยาวจริงคือผมจะพูดก่อนเลยว่า เมื่อวานอ่ะผมรู้เรื่องอะไรมานิดหน่อยเรื่องด้วยกันที่แบบว่าน้องเขาก็แป๊บนึงพอเปลี่ยนที่กันนะนอนกัน ครับ เอ่อ เอ่อ มันแบบว่า ผมมารู้ว่าเขาอะไปแบบว่าไปงัดร้านกับคนชื่อโชคมา เออโชคบีซีที่ผมรู้ได้เพราะ แวนอะตอนแรกอะผมก็จะกลับมาคุยกับน้องเขาผมกลับมาปุ๊บผมจะคุยกับน้องเขาเลยแต่ผมบอกแวนก่อนว่าผมจะกลับมาคุยนะแต่แวนก็บอกว่าเห็นว่าเมื่อวานก็ยังไปงัดร้านกับคนชื่อโชคอยู่นะแล้วก็เหมือนคุยคุยกันอยู่มั้งครับอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยบอกเอ้าจริงเหรอ ผมก็เลยเลือกที่จะแบบ ผมไม่อยากให้เรื่องนี้มันเป็นปัญหาในการที่ผมเลิกแล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะด้วย แต่ผมเห็นเขาว่า เป็นคนชอบไปทำอะไรที่แบบว่างานดำๆอะ เข้าใจไหมครับบอสก็แบบพวกจกปูนอะไรที่มันนั่งรถหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับ
อ่าฮะ
ที่พาเขาไปได้อะเขาชอบหมด แต่ช่วงนี้ผมไม่มีเวลาพาไปเลยแล้วก็ ช่วงนี้ผมไม่มีเวลาให้ใครเลยจริงๆครับบอส ก็เลย ครั้งแรกที่คุยกับเขาผมก็เลือก หนึ่งอย่างแรกเลยที่โกหกก็ ผมโกหกว่าผมมีแฟนแล้ว แต่ ผมยังบอกไม่ได้ว่า ผม คุยกับเขาเอ้ยผมมีแฟนชื่ออะไรแต่ถ้าสมมติถึงเวลาผมอะจะพามารู้จัก อะไรประมาณนี้ แล้วน้องเขาก็บอกว่าเขาไม่เชื่อ อะพอคุยรอบแรกเสร็จปุ๊บผมก็ปล่อยผ่านไป แล้วก็ขับไปพวกฉกปูนต่อ แล้วรอบสองผมก็บอกว่าอะผมก็เลิกโกหกแล้ว ผมมี คนคุยแล้ว ให้เลิกกับผมเถอะอะไรเงี้ยให้ตัดใจกับผมเถอะ น้องเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เชื่ออีกดี แล้วก็ ไม่ ผมก็ไม่ได้คุยอะไรต่อผมก็บอกว่าถ้าไม่เชื่อก็รอดูแล้วกัน ว่าเป็นเรื่องจริง แล้วรอบที่สาม คนกฐินอะมาพอดี มาแบบว่าอยู่ดีมาบอสอยู่ดีก็มา training พี่เกียร์โทรมาผม เฮียมงโทรมาผมบอกว่าคนชื่อกฐินมา ผมก็เลยไปทักทายเขา ด้วยการที่แบบก็คุยไปตามภาษาที่ไม่ได้เจอกันนานนะบอสประมาณปีหนึ่งอะไม่ได้เจอเลย
เข้าใจแต่ว่าเองไม่ได้แบบเองต้องบอกก่อนว่าเองไม่ได้คิดจะซอยกฐินใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ผมไม่ได้คิดครับ
เองไม่ได้คิดจะทอดกฐินใช่ไหมเพราะมันยังไม่ถึงวันพระ
ไม่ไม่ ไม่มีครับบอสไม่มีไม่มีจริงๆยังไม่มีความรู้สึกพวกนั้นจริงๆครับยังไม่มีความรู้สึกที่แบบว่าจะมีใครหรืออยากมีใครจริงๆครับแต่แค่ผมรู้สึกว่าถ้า
โอเค
มิ้นท์น่ะเขาแบบว่า ได้ไปกับพวกคนชื่อโชคจริงๆได้ไปทำอะไรจริงๆอ่ะน้องอ่ะเขาจะสนุกมากเพราะตอนที่น้องเขาอยู่กับผมตอนที่อย่างนั้นอ่ะน้องเขามีความสุขครับบอสผมก็เลยคิดว่า ถ้าเขาตัดใจกับผมได้แล้วเขาเปิดโอกาสให้คนชื่อโชคอ่ะผมว่าคนชื่อโชคอ่ะก็น่าจะจีบน้องเต็มตัวครับแล้วน้องเขาน่าจะตัดใจผมไปเลย
คือ อ่ะงั้นมึงฟังก่อนนะ
ครับ
จับใจความเลยนะคือกูอะค่อนข้างสนิทกับไอ้จานแต่ว่ามันอะ
ครับผมบอส ครับ
ใช่คนที่โชคจีบมันเว้ยแต่มันไม่เอาเข้าใจปะ
อ๋อใช่ครับบอส
คือมันเหมือนกับว่า มันอะยังไงมันก็มีแค่มึงแล้วมันก็บอกฝั่งนั้นไปแล้วด้วยฝั่งนั้นเขาได้บอกมึงไหม
ไม่นะมัน
ว่ายังไงมันก็อยู่แค่กับมึง
เขาไม่ได้คุยผมคือเมื่อวานอ่ะคือต้องพูดก่อนครับบอสว่าเมื่อวานอ่ะ คือผมไม่ได้ถามเขาเรื่องโชคเลย
อ่ะฮะ
ผมไม่ได้ถามเขาเลยแต่ผมแค่ถามเขาว่า เออได้ไปงัดร้านมาไหม เขาก็บอกว่าเขาไปงัดร้านมาครับอะไรเงี้ยคือปกติผมต้องพูดก่อนครับว่า ถ้าเป็นเหมือนตอนแรกๆอ่ะเนาะเขาก็คงบอกผมทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆนะครับบอสแบบว่าทุกอย่างของจริงอ่ะ จนแบบว่าผมก็แปลกใจนะว่าผมสำคัญอะไรกับคนแบบนี้มากอะไรเงี้ยผมยังคิดอยู่เลยแต่ก็เลยแบบ ตอนนี้มันพอเมื่อวานกลับมาแล้วหลายๆเรื่องผมก็ต้องรู้เองอะไรเงี้ยผมไม่ได้คิดมากเรื่องคนที่โชคหรอกครับแต่แค่ ผมว่าถ้าน้องเขาเลือกที่จะแบบว่า เลือกที่จะเกลียดผมหรือลบผมได้อะมันอาจจะทำให้เขาดีขึ้นเรื่อยๆไง
ปกปิด ไม่ มึงไม่ได้ถามเขาเลยนะเนี่ยคือตอนเนี้ยมันเจ็บหนักเลยนะแบบล้มทั้งยืนอ่ะคนเข้าใจ feel ล้มทั้งยืนมากคือแบบรักมากซื่อสัตย์มากแต่ว่าต้องล้มทั้งยืนอ่ะ
ผมเข้าใจครับบอสเพราะเมื่อวาน timing มันนั่นด้วยครับบอส
เออแล้วมึง นี่ไงเต็มมือถือกูเลยเนี่ย
เออ timing มันเหี้ยแบบว่า
เขาส่งรูปมาเต็มเลย
timing แบบเหี้ยสัตว์แบบโอ้โหแบบ โอ้โหเหี้ยบอสกูเรียกว่าเหี้ยเลยอ่ะ
ไม่เชื่อกูดิรอเคลียร์ก่อนไหมลองคุยก่อนไหมว่าแบบเออเนี่ยถ้าเกิดสรุปจะจบอ่ะก็อย่าเพิ่งค้างคาแบบ อย่าเพิ่งเข้าใจกันผิดอะไรแบบนี้ว่ามันแบบ ไม่งั้นมึงจะกลายเป็นตัวเหี้ยเข้าใจป่ะแล้วกูก็ไม่อยากให้น้องกูสักคนเป็นตัวเหี้ยเว้ย
ผมเข้า
ลองคุยกันก่อนดีกว่า
ผมเข้าใจครับบอส
คือไม่มีใครเหี้ยเท่าไอ้เฉินแล้วกูพูดตรงๆนะ
<laughs>
อย่าไปเหี้ยเหมือนมันเลยจริงๆปรับภาพพจน์ตัวเองหน่อย
ได้ครับบอส
มึงคุยกันดิ
ได้ได้เดี๋ยวผมคุยเคลียร์ให้ก็ได้ครับ แต่ผมก็
มึงคุยเลยไหมคุยเลยไหมมันจะได้แบบ คือน้องมันแบบหมดแรงมากเลยเว้ย
อืม ได้ครับบอสคุยเลยก็ได้แต่ขอ airdrop ก่อนแล้วกันโอเคไหม
โอเคเดี๋ยวจะคุยที่ไหนอะ
โอเคครับ เออคุยตรงนี้แหละครับบอสไม่ต้องไปไหนเลยคุยตรงนี้แหละโอเคครับบอส
โอเค
ในน้ำเหรอ
ในน้ำใช่เปิดเพลงด้วย
อืม เรา
ครับ
เออว่าไงฮะ
น้าบอกว่ามีเรื่องจะเคลียร์
มีเรื่องจะเคลียร์
มีอะไรเหรอคะ
เรามีคำถามอะไรจะถามหรือเปล่าวะ
ไม่แล้วเราจะตอบตรงๆหรือเปล่าแล้วเราจะพูดจริงๆหรือยัง
อ่าได้ ว่าไป
น้าบอกว่าเป็นเรื่องพี่โชค แล้วก็บอกว่า พี่กลัว มิ้นเหงา เพราะพี่ไม่ค่อยมีเวลา
อ่าน่าเบื่อชิบหาย
ถูกไหม
ถูกอันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง
ก่อนหน้านี้หนูก็ยังรอได้เลย เราก็เจอกันได้พี่มีเวลาก็มาหากัน พี่ต้องไปทำอะไรมันก็ต้องไปทำอยู่แล้วต่างคนก็ต้องต่างมีงานหรืออะไรต้องทำปะ
รู้แล้วว่ามันเป็นแบบนั้นแต่ ก็พอก่อนไหมพออีกเหมือนอีกรอบอ่ะก็เหมือนเราเลิกคุยกันอีกรอบอ่ะ
แต่ตอนแรกเหมือนจะกลับมาคุยอยู่เลย
นั่นมันตอนแรกไง ตอนนี้มันตอนนี้แล้วไง
สรุปคือเพราะไม่มีเวลาจริงๆหรือเพราะเรื่องพี่โชค
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสองเรื่องนั้นหรอก อืมเพราะพี่ ไม่อยากคุยกับเราแล้วมั้ง พี่น่าจะไม่ได้ชอบเราไปแล้วอะ
เกลียดหนูเหรอ
ไม่ได้เกลียด ใช่ ไม่ได้เกลียดไม่ได้มีอะไรเลย แต่ก็คงไม่ได้ชอบไม่รักเราแล้วแหละ
แล้ววันนี้จะได้คุยเป็นครั้งสุดท้ายใช่ไหม
แล้วก็คุยกันได้นี่ ในทุกเรื่อง
มีเรื่องที่คาใจเลย
มีอะไรก็ยังปรึกษาพี่ได้อยู่ดี
ได้ค่ะ มีเรื่องที่คาใจมาตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ เรื่องอะไรเหรอ
ว่าทำไมถึงมาจีบหนู ถามได้ไหม
ถามได้สิ
ทำไมถึงมาจีบหนูอะ ตอนแรกเลยอะ
ทำไมถึงมาจีบเราตอนแรก ก็หนูน่ารักไง หนูเฮฮาหนูมีความสุข หนูสดใสอะหนูน่ารักจริง ไม่มีคำถามแล้วนะ
พอหนึ่งข้อที่ยังอยู่กับพี่ พี่จะเก็บไว้ใช้ หรือยังไงหรือพี่ลืมไปแล้ว
พี่ไม่ให้ลืม เออพรวิเศษ ที่เราที่เราชนะ
ใจหนูยังอยู่กับพี่ ใจพี่ยังอยู่กับหนูอยู่ไหม
ไม่ได้อยู่แล้ว
เอาคืนไปตอนไหนอะ
ไม่รู้ดิ โอเคนะ
แปลว่ายังไง
ก็อย่างที่พี่บอกเราแหละ
ไม่รู้แต่หนูจะไม่ถอดใจในเมื่อพี่ไม่ได้ให้ใจหนูคืน และหนูไม่ขอคืนด้วย
พอได้แล้ว
พออะไรอะ
ความจริงก็คือความจริง อย่าลืมดิข้อนี้ ถูกไหมครับ
ความจริงว่า
ว่าพี่ไม่หลอกเราแล้วไง
พูดจริงถูกไหม
ใช่ ถูก
เรื่องมีแฟนโกหกถูกไหม
ถูกครับ
แล้วทำไม ไม่บอกกันตรงๆตั้งแต่แรก จะโกหกเพื่อ
ขอโทษครับ มันก็เป็นพี่บอกเรานะ
ว่า
พี่ไม่รักเราแล้ว
แต่หนูรักพี่นะ
พอแล้วแล้ว เข้าใจเปล่า
พออะไรอะ
ยอมรับความจริงได้แล้ว พอแล้วแหละ พี่ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วจริงๆพอแล้ว ไม่อยากฝืนนะ อย่าให้พรข้อนั้นเป็นพรที่มันไม่น่าเกิดขึ้นเลย เจอกันนะครับ
ค่ะแล้วเจอกันค่ะ
รู้เลยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมแค่ทำให้เหมือนมีอะไรเฉยละ
ยัดกันเละกูบอกเลย
<laughs>
กูว่างานนี้ต้องมีคนเจ็บ เรียบร้อยเจ็บไปแล้วหนึ่ง
ไปทิ้งปมให้เขาอีก ทิ้งปมก็โกงครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่า ไอ้คำว่าเหมือนว่าผมอะมีใครจริงๆอะมันเป็นเรื่องจริงนะ
โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม
ยาเหลือเท่าไหร่อะติด
4 เม็ด
สี่ไม่ได้หรอ เชื่อเถอะครับถ้าผมไม่ทำไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยหรือ เหตุการณ์เหี้ยจริงๆอะ ไม่มีวันเลิกก็ไม่มีวันเลิกกับมินชัวร์ เอาไหมพี่ที เลข10ครับ